กาแฟแบบนี้ไล่ยุงได้จริงหรือครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินก็จะมีเคล็ดลับดีๆในการไล่ยุงในบ้านเรือนของเรานะครับ ด้วยสิ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือกาแฟ ดำๆที่เราชงกินทุกวันนะครับ สามารถนำมาไล่ยุง ให้หมดไปจากบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะครับ ถ้าบ้านคุณผู้ชมมีกาแฟแบบนี้หรือว่าจะเป็นกากกาแฟก็ได้นะครับ สามารถทำการไล่ยุงได้ด้วยนะครับ เพราะว่าในกาแฟก็จะมีคาเฟอีน เวลายุงได้กลิ่นหรือว่ายุงบินสัมผัสนะครับ มันก็จะหนีไปนะครับ และอย่างหนึ่งมันไม่เข้ามาใกล้บ้านเรือนของเราอีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำการไล่ยุงด้วย กาแฟหรือว่ากากกาแฟด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะทำการไล่ยุงนะครับ อย่างแรกก็จะมีกาแฟ เราจะใช้ กาแฟแบบนี้หรือว่ากากกาแฟก็ได้นะครับ อย่างที่สอง เกลือ ป่นนะครับ อย่างที่สามก็จะมีเทียน และอีกอย่างนึงก็ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับโถใส่กาแฟ ที่เราจะนำไปไล่ยุงมาแล้วครับ เรามาดูวิธี การนำกาแฟหรือว่ากากกาแฟมาไล่ยุงในบ้านเรือนของเรา ด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ เกลือให้เราใส่ลงไปแบบนี้นะครับ เกลือป่นหรือว่าเกลือไอโอดีนก็ได้นะครับ เกลือป่นนี้เราจะใส่ ก่อนนี้ครับ พอประมาณนะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เราใส่กาแฟลงไปครับ นี่ครับเราจะใช้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเทียนไขครับ ให้เราตัด แบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะสอดใส่ ด้านในนะครับ ให้เราทำเป็นรูๆ เพื่อที่จะสอดเทียนเข้าไปนะครับ ลงไป เสร็จแล้วให้เราจุดไฟครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราจุดเทียนแล้วนะครับ เทียนนี้ก็จะทำให้ ตัวกาแฟมีกลิ่นออกมานะครับ กลิ่นนี่แหละครับกลิ่นของกาแฟเนี่ยครับจะทำเป็นตัวการก็คือการไล่ยุง เพราะว่าในกาแฟก็จะมีสารคาเฟอีน
เวลายุงบินผ่านหรือว่ายุงได้กลิ่นมันก็จะหนีไปนะครับ และอีกอย่างก็คือมันไม่กล้ามารบกวนบ้านเรือนเราอีกแน่นอนครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายนะครับในการไล่ยุงด้วย กาแฟ ถ้าบ้านคุณผู้ชมมีกาแฟหรือว่ากากกาแฟก็สามารถนำมา ไล่ยุงได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับเคล็ดลับดีๆ ในการไล่ยุง ให้หมดไปจากบ้านเรือนของเราด้วยกาแฟในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ